อันนี้นะคะที่มาจากคอนกรีตคือมาจากตรงนี้ ตื้อเข้ามาตรงนี้นะคะ แล้วก็มาตรงนี้ อ่า นี่ ตรงนี้ นี่ที่ที่ที่จะขายนะคะ แล้วก็ รอบๆ อ่า นี่คือเวิ้งที่เขาแบ่งแปลงนะคะ นี่ตรงนี้เพื่อนบ้าน ไม่ไกลเลย ถนนทางเข้าที่บอกว่าเดี๋ยวถ้าโครงการเขาทำเขาจะทำเส้นนี้นะคะ แต่ถ้าเราจะใช้เส้นนู้นเขาก็ทำไปแล้วที่เป็นคอนกรีตที่เมื่อกี้อ้นวิ่งมาก็คือเส้นนี้ ลูกค้าก็วิ่งตรงนี้มา เข้ามาตรงนี้ นี่นะคะ อันนี้คือเวิ้งโครงการทั้งหมดตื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 ด ตรงนี้ ตอนนี้กำลังรังวัดอยู่นะคะ ที่ดิน ขอบเขตชัดเจน